เศรษฐกิจจังหวัดปราจีนบุรีประจำเดือนตุลาคม 2566 เศรษฐกิจภาพรวมในเดือนตุลาคมขยายตัวเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน ด้านอุปทานการผลิตขยายตัวร้อยละ 71.6 ด้านอุปสงค์การใช้จ่ายขยายตัวร้อยละ 1.6 ด้านอุปทานการผลิต ภาคบริการขยายตัวร้อยละ 92.2 จากรายได้นักท่องเที่ยวและภาษีมูลค่าเพิ่มที่จัดเก็บจากกลุ่มกิจการโรงแรมที่พักที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากจังหวัดมีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวรวมถึงประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆ อย่างต่อเนื่อง แนวโน้มภาคบริการคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดรวมถึงจังหวัดมีการส่งเสริมและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆ เช่นการสำรวจและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวบริเวณเขื่อนนฤบดินทรจินดา ภาคเกษตรกรรมขยายตัวร้อยละ 33.7 จากปริมาณผลผลิตข้าว มันสำปะหลัง กุ้ง ไก่ และสุกรที่เพิ่มขึ้น ภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ 7.3 จากปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรม และทุนจดทะเบียนของโรงงานอุตสาหกรรมใหม่ที่เพิ่มขึ้น ด้านอุปสงค์ การใช้จ่าย การลงทุนภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 1.9 จากสินเชื่อเพื่อการลงทุนที่เพิ่มขึ้น การใช้จ่ายภาครัฐหดตัวร้อยละ 2.1 จากรายจ่ายลงทุนที่ลดลง การบริโภคภาคเอกชนหดตัวร้อยละ 3.8 จากจำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลจดทะเบียนใหม่ จำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ และภาษีมูลค่าเพิ่มที่ลดลง รายได้เกษตรกรขยายตัวร้อยละ 39.7 ด้านการเงินเงินฝากขยายตัวร้อยละ 1.5 จากการปรับเพิ่มขึ้นของดอกเบี้ยเงินฝาก สินเชื่อขยายตัวร้อยละ 2.0 การจ้างงานขยายตัวร้อยละ 0.8 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน เสถียรภาพเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อทั่วไปลดลงร้อยละ 0.5 ตามการเคลื่อนไหวของหมวดอาหารและเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ลดลงร้อยละ 0.6 จากกลุ่มเนื้อสัตว์เป็ดไก่และสัตว์น้ำกลุ่มผักและผลไม้กลุ่มเครื่องประกอบอาหาร ส่วนหมวดอื่นๆ ไม่ใช่อาหารและเครื่องดื่มลดลงร้อยละ 0.4 หมวดพาหนะการขนส่งและการสื่อสารน้ำมันเชื้อเพลิงหมวดเคหสถาน ด้านการคลังรายได้จัดเก็บหดตัวร้อยละ 9.1 รายจ่ายหดตัวร้อยละ 7.9 สามารถอ่านรายงานฉบับเต็มทางอิเล็กทรอนิกส์ได้โดยการสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่นี้ และติดตามข้อมูลข่าวสารได้ทางเว็บไซต์สำนักงานคลังจังหวัดปราจีนบุรี แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าสวัสดีค่ะ